สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับรีบเกม free fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าเป็นคำสายฟรีสายเติมนะครับแต่ก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมสายเติมอีกแล้วนะครับผมเข้ามาในรูปแบบ 8 ทีการันตีถาวรนะครับก็กลับมานะครับในรูปแบบเซตนี้เลยหน่วยปฏิบัติการไซเบอร์นะครับ ก็จะมีชุด เก่ากลับมาทั้งหมดนะครับผมอยู่ในตู้ 8 ทีนะครับก็จะมี เวกเตอร์นะครับ G18 คาตานะนะครับผมแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับชุดผู้หญิง ระเบิดนะครับผมโอ้โหมาในเซตนี้หมดเลยนะครับ ก็8ทีนะครับ9ครั้งนั่นเองนะครับผมเนาะสิ่งที่อยากได้ก็คือเวกเตอร์นะครับผมแล้วก็ 28 นะครับ เราสามารถเลือกชุดออกไปได้เลยนะว่าเราไม่เอาอะไรเงี้ยครับก็ ติ๊กได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ติ๊กข้างล่างดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สุ่มแค่นั้นเองครับผมเนาะก็ง่ายๆครับลุ้นง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผมนี่ มีเวกเตอร์นะครับ อยากได้แค่2อย่างนี้นะครับผม ชุดไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ บอเทเท่าไหร่นะครับผมหลักๆประมาณนี้เลยครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ สายฟรีนะครับก็จะมีชุดนี้นะครับก็อย่าลืมเล่นและแลกกันด้วยปอมแลกมาละ1ชิ้นนะครับก็เป็นเสื้อก่อนเลยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นี่ล็อกอินนะครับทุกวันก็รับ บัตรสร้างห้องไปเลยฟรีๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็ มีอีกนะสายฟรีนะครับก็ที่แบบว่าเล่นตรงนี้นะครับที่บอมแบบ พูดไปนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้าน นี่เลยนะครับแต่กิจกรรมยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้แหละนะครับผมเนาะสำหรับเสื้อฟุตบอลนะครับ รอได้เลยนะรอได้เลยนะครับ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วก็ stream นะครับก็จะมีแจกรางวัลด้วยนะครับอย่าลืมตามมาก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ใน YouTube ยังไม่ได้แจกนะครับผมเพราะว่าไลค์ไม่ถึงเลยไลค์น้อยมากนะครับไม่รู้ว่าคลิปไม่ฟิตหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ